สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mẹ Nong Copter อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกัน มื้อนี้กะ อันตอนค่ำๆแน่เนาะ กะสิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย มาจูฟืนจูไฟเนาะ ดังไฟนึ่งข้าวเนาะ ตอนประมาณ 4 โมงเกือบ 5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย สิมาอุ่นข้าวอุ่นน้ำเลยเนาะ ค่ำเลย อันสิมาอุ่นข้าวอุ่นน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลยเนาะ อันนี้ก็แม่น้องเตอร์ก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าเนาะ จูไฟเฮากะดังฟืนพี่น้องเอ้ย ถ่านกะมีอยู่เนาะ อยู่ในครัวพุ่นแหละ แต่เฮากะบ่ได้ดัง เฮาดังฟืนมันสิง่ายแน่ ถ้าฝนตกฝนดินพุ่นแหละ เฮาจังอันนั้น เฮาจังดังถ่าน เนี่ยใส่ฟืนไปก่อน เสียงไก่เสียงกากะฮ้องแซวๆอยู่ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เกือฮอดไก่เนาะ ก็มาถ่ายชีวิตประจำวันให้พ่อแม่พี่น้องและ FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะ ว่าแม่น้องเตอร์เฮ็ดหยังแน่ นึ่งข้าวมัน เออ น่ะ ไก่ก็อยากกินข้าวเลย แนวนี้ ใช่ มื้อนี้กับพ่อกับน้องเตอร์อีกแล้ว โอ้ย มาพ่อได้ไหมคะ ใช่ สบายดีงาม พี่ พี่ ใช่ลูก
พ่อกับน้องเตอร์ดี
แต่พ่อกับน้องเตอร์อีกแล้ว มาบอกป้าลุงได้ไหมลูก น้องต้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
จูไฟ
จูไฟเฮ็ดหยังลูก
จูไฟต้มหม้อ
จูไฟนึ่งข้าว สาวบอกป้าลุง
หนูเถอะ
โดย ค่ำแล้วสินึ่งข้าวพี่น้อง โดยสิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ
น้ำมาแก้ไป น้ำมาแก้ไป น้ำมาแก้ไป
เอาลมมาลูก ฮะ
สบายดี
โดย เอ้ย ซิมีขึ้นมาหลิ้นนำพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหลิ้นนำน้องเนาะ เพิ่นมาหลิ้นนำน้องก็เลยสิให้เพิ่น อันเอาน้องท่า ทางแม่น้องเตอร์ก็สิหานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็สิมาเฮ็ดได้อยู่ได้กินเนี่ยเนาะ อุ่นข้าว บ่ได้นึ่ง อันบ่ได้มาข้าวมื้อนี้เนาะ เพราะอุ่นข้าวเย็นเอา ทำแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทำมื้อนี้ยังมื้ออื่นเนาะ สู้ๆต่อไป เพราะว่าไผกันเนาะ เหตุการณ์เหตุงานหรือว่าดำไห้ดำหน้าพี่น้องท่านใดยังบ่แล้วกะ ดำสู่ไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดีไดเนาะเฮาเกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ เมื่อยแน่ทุกข์แน่หั่นแหละ แต่ก็อดทนเนาะ แต่ก็ ดีอยู่เกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนากับมันสอนให้เฮามีความอดทน มีหยังกะ พอเฮ็ดกะเฮ็ดไปเนาะมีหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ยตาม ธรรมชาติของบ้านเฮานี่แหละ น้องเตอร์อุ่นข้าวเอามื้อนี้อุ่นข้าวเย็น เหนียวเนาะไม่มา เดี๋ยวสิไปหุงข้าวน้ำแน่ยะนั้นพอกินเนาะหุงข้าวเอาหุงข้าวเจ้าเฮาแหละหุงแล้วก็สิทอดไข่ให้ทางลูกเขาแหละ แล้วก็แม่ก็สินึ่งผักมื้อนี้เนาะเมนูกับข้าวกับน้ำเฮาก็ สิมีนึ่งผักแล้วก็ อัน ตำแจ่วหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ยสำนั่นแหละเนาะ ฮ้อนฮ้อนเนาะอากาศก็ฮ้อนอ้าวคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มันแดดแน่น่ะ ทำอะไรกะเอ้าเอ้าเนาะมันมีพัดลมฮ้อนพี่น้องเลย หาหมอปิดก่อน หนึ่งไว้ปิดไว้นี่เนาะ ระหว่างรอข้าวเฮาสุกพี่น้องเลย น้องเตอร์ก็สิมาเด็ดผักเด็ดหญ้าไว้เนาะไว้หนึ่ง มันบัดหนึ่งข้าวสุกแล้วเฮาก็สิมาหนึ่งผักเนาะ สิมีหนึ่งผักตำแจ่วมื้อนี้กับหน่อไม้ต้มพี่น้องเลย กับข้าวเฮาก็มีแค่นี้แหละเนาะ ผักก็เด็ดตามแคมหัวแคมขางเฮานี่แหละตามหัวตามหยังนี่แหละเนาะเด็ดไป ผักอีหุ่มพี่น้องพี่ สิมีหนึ่งผักอีหุ่มเด้อมื้อนี้เนาะกับข้าวเฮามื้อนี้นี่ผักอีหุ่มงามงามพี่น้องเลย ทางพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็เอิ้นสิเอิ้นผัก เสียง ผักอีหยังแหละ มาลุ่มมาริมหั่นแหละเนาะต้องสิเป็นแบบนี้ คือสิแบบนี้แหละ แล้วก็สิตามแจ่วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เลย มีสะอมมีผักคะพี่น้อง นี่นางเตอร์ก็สิมา ผ่าหนึ่งข้าวสุกแล้วก็สิมาอัน ทางเนาะค่ะเนาะให้มันแหมแหมพอหอมหอมแล้วก็สิมาตำเนาะ ระหว่างนั้นเราก็เด็ดผักเด็ดหญ้าไว้ถ่าก่อน เนาะไปหุ้มงามงามเนาะหาอยู่หากินกับบ่ยากพี่น้องเลย หาเด็ดตามหัวตามแค่กะ พอได้กินเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ง่ายกินง่าย มีส่ำใดก็กินส่ำนั้น บัดซื้อบัดบ่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็ซื้อเนาะ บางมื้อก็บ่ได้ซื้อ เฮาก็หาเอา บางมื้อก็ได้ แม่น้องเตอร์สิเด็ดใบที่มันแก่เนี่ยออกเนาะ แต่มันแก่เฮาก็ถิ่ม เลือกเอาตัวอ่อนมันเนาะ นึ่งจ้ำแจ่วแม่น้องเตอร์ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้เนาะ แล้วก็สิเป็นยาพร้อมเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดกระพงกาแฟก็ยังกาแฟมาลุ่มมาลิ่มเนาะ เป็นยาอันรักษาหลายโรคเพิ่นว่าเนาะ ที่เฮานึ่งกินสดๆ นี่ก็คือสีนั่นแหละ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนแม่น้องเตอร์ก็ได้ หาเด็ดเอาใบอ่อนมันเนาะ แต่มันแก่เฮาก็เลือกถิ่ม ช่วงนี้กะบ่ยากปานใดเนาะ แนวอยู่แนวกิน ถ้าเฮาดำไฮ่ดำนาแล้ว เฮากะบ่ยาก หาอยู่หากินก็พอได้กินพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หน่อมันเห็ดหอนแหละเนาะ ถ้าเห็ดออกก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือยังบ่ได้เห็นออกอยู่เห็ดเนาะ แต่ช่วงดำนานั่นก็สิค่อนข้างยากๆ แน่ เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาไปเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ดำไฮ่ดำนาแล้วก็พอได้อยู่ได้กิน ไปทางใดก็พอได้เด็ดเนาะ ผักตามฮั้วตามแค ผักอันที่เฮาปลูกไว้ก็มีอยู่เนาะ ผักอันนี้แหละ ผักตำดอกตำลึงแหละพี่น้องเอ้ย นี่คือก็สิหาเด็ดยอดอ่อนมานี่แหละหนึ่ง ไปสิไปหุงข้าวให้น้องเตอร์น้องต้าเพิ่น ว่าจะกินทอดไข่กะแต่เมื่อคืนนี่ แม่ก็เลยบอกว่ามื้ออื่นก่อนเนาะ มันค่ำแล้ว เมื่อคืนนี่เพิ่นอยากกะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยบอกว่ามื้ออื่นแม่ทอดข้าว อันทอดไข่ให้กินว่ะ ก็เลยยังบ่ทอดให้เพิ่น ก็ตอนแลงนี่แหละมื้อนี้เนาะ ก็สิมาทอดไข่ให้ลูกให้เต้า แม่ก็สิกินนี่แหละ นึ่งผักกับตำแจ่วหน่อข่ามื้อนี้เนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาถ่าย อันว่าแม่น้องเตอร์เฮ็ดหยังแน่เนาะ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ส่วนนั่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าแม่น้องเตอร์สิลงคลิปหยัง พ่อแม่พี่น้องก็ให้กำลังใจ แล้วก็กดเบิ่งกดชมคลิปของแม่น้องเตอร์เนาะพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แม่น้องคอปเตอร์ตลอดมาเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พอได้ก็ได้ ฮ้อน ฮ้อน ก็พอมีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ให้กำลังใจแม่น้องเตอร์ก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีกำลังใจพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจมาเนาะ ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ชมกันเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาล้างแล้วเฮาก็สิรอถ่านึ่งข้าวสุกแล้วก็สินึ่งผักอีกพี่น้องเอ้ย มีทั้งผักอีหุ่ม บ้านเฮาสิเอิ้นผักอีหุ่มเนาะ แล้วก็มีทั้งชะอมพี่น้องเอ้ย ข่านี่สิมาตำเอาเนาะ หัวเป็นหัวมันนี่ อันนี้เฮาก็สิมานึ่งตัวนี้ หอมๆ เลย นึ่งหัวข่า โอเค เดี๋ยวรอถ่าอันนั้นเนาะ ระหว่างรอเฮาก็สิเอาหน่อไม้มาปอกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เมื่อวานนี่แหละเนาะ แมงเตอร์ว่าสิเฮ็ดส้มเนาะ บ่ได้เฮ็ดเลย ก็เลยเอามาต้มเมื่อวานนี่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาปอกจ้ำแจ่วเนาะ เอาแมงเตอร์เพิ่นแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็ได้ กินแกงหน่อไม้สองมื้อเรียนติดเลย ว่านี่แม่น้องเตอร์แกง มื้อนี้แม่น้องเตอร์เพิ่นแกงเนาะ ที่ว่าเฮ็ดส้มเราบ่ได้เฮ็ดน่ะ ก็เลยเอามาปอกจ้ำแจ่วมื้อนี้ แม่น้องเตอร์ต้มไว้กะแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะ เมื่อคืนนี้ ย่านมันบ่จืด เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ดำมัน ก็เลยต้มเหิงแน่ ต้องใช้เวลาแน่พี่น้องเอ้ย เลยซิมิอยู่นำแม่ตาไอเตอร์หั่น ดิ้นมาดิ้นนำ เอื้อยขึ้นมาดิ้นนำมัน ไฟก็ติดอยู่บ่ คดกลุ่มๆ อยู่ ไฟบ่ติดช้ำจัก มัวแต่เว้าแมงเตอร์ก็ได้ เลี้ยวกันเด้อลูกเด้อ ที่น้ำกันเด้อ มาอีกแหละ ลูกก็ได้ อย่าดิ้นเด้อลูก
มาบ่ได้เห็นข่อย
อย่าดิ้นเด้อลูกเด้อ ไปดิ้นนำเอื้อยเตี้ยถ่าเด้อ อย่าดิ้นไผเด้อลูกเอ้ย ไผสิดิ้นลูกเอ้ย ปอกหน่อไม้อยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดกินแล้ว เดี๋ยวค่ำแล้วนี่เนาะ ไปเกือไก่เฮาไป ไก่ก็อยากกินแน่ ค่ำแล้ว ไก่ฮ้องแน่ มีหยังลูก มีหยัง โอเค พี่น้องเอ้ย ปอกเรียบร้อยเนาะ มีหน่อไม้ต้มนี่แหละ กับนึ่งผักเฮามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวก็รอถ่าอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกก่อน เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิมานึ่งผักนึ่งหญ้าเดี๋ยวเนาะมื้อนี้ อย่าหยอกกันลูก โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากเฮาส่วยข้าวเรียบร้อยแล้ว แม่น้องเตอร์ก็สิเอาผักไปนึ่งบัดนี้เนาะ นี่ นึ่งผักบัดนี้ โดย ฮ้านไปซื้อไข่กะบ่มีพี่น้องเอ้ย อยากกินทอดไข่เนาะ ไปหาซื้อไข่บ่มีบาดนี้ สองฮ้านแล้วเพิ่นไปถามบ่มี ไปถามทางไหน ไปเฮือนน้องเชอพุ้นได้ซะ ค้านขึ้นไปบัดนี้เนาะ เพื่อย่างขึ้นฮอด ค่ำเลย นี่นึ่งข้าวเฮากะ ข้าวอวยซวยอยู่ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วฮ้อน นึ่งผัก อันหน่อไม้ต้มเนาะ แจ่วหน่อไม้ต้ม แซ่บนี่ หมากพริกกะพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์เตรียมไว้เนาะ กับหน่อข่าเฮากะสิมาปิ้งก่อน ให้มันแห้ง ให้มันพอดี ให้มันหอมก่อนเนาะ แล้วจั่งเอามาตำพี่น้อง เฮามาจี่มาปิ้งมาตำก่อน ฮะ แม่ก็ฮ้องนะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังรอนึ่งผักอยู่เนาะ เดี๋ยวสิไปหาซื้อไข่ก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย ลูกไปสองฮ้านเลย ให้อันเอื้อยซิมมี่กับอ้ายคอปเตอร์เพิ่นไปสองร้านค้าแล้วบ่มีพี่น้องเอ้ย ไข่กะ ว่าสิขึ้นไปเฮือนแม่น้องเชอกะไกลเนาะ แม่น้องเตอร์กะย่างไปกะบ่นั่นปานใด ว่ามื้อเช้านี่กะไปกับป้าเนาะ เพิ่นมีรถ รถเฮาบัดรถห้างอันเดียวกะเบรกบ่อยู่ซ้ำ ไปร้านค้าใส่เด้บาดนี้ แล้วแม่น้องเตอร์กะสิรอถ้าทางอันนึ่งผักเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะ แม่น้องเตอร์กะสิมาอันปิ้งหน่อข่านี่แหละ หัวข่านี่เนาะ กับอันหมากพริกให้มันสุกแล้วก็สิมาตำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มันสุกให้มันหอมก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็รอถ้าทางนึ่งผักนึ่งหญ้าก่อน เดี๋ยวก็สิมาตำหมากพริกหมากพาย แล้วก็กินได้แล้วบัดนี้เนาะ หาซื้อไข่ให้ลูกให้เต้าก่อน เพราะว่าลูกก็อยากกินทอดไข่ แม่ก็ทั้งเฮ็ดกินทั้งนี้แน่ แล่นไปซื้อไข่ให้ลูกอีกบัดนี้เนาะ ป้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ จนทั้งโป่งปุ้งปุ้งแหละ ตำโป่งแล้ว 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ นี่กับข้าวเฮาก็ได้ มีนึ่งผัก หน่อไม้ต้มเนาะ แล้วก็แจ่วหน่อข่าพี่น้องเอ้ย ตำบ่ได้มุ่นบ่ได้เนาะ เดี๋ยวก็รอถ้าอันทางทอดไข่เนาะ ไปซื้อไข่มาได้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ไปสองฮ้านก็บ่มีเนาะ เพิ่นไปซื้อเฮือนแม่น้องเชอพุ้น ไปซื้อ 10,000 แล้วก็เพิ่นก็แถมมาให้นำอีก ถ้าได้ไปก็เสียหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ทั้งเอาให้แน่ ทั้งซื้อแน่เนาะ เดี๋ยวก็แม่น้องเตอร์ก็สิทอดไข่ให้ลูกบัดนี้เนาะ จนค่ำพอดีกินข้าวแลงเลยพี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวเอาถ้วยเอาบ่วงให้ลูกไปตักข้าวตักน้ำก่อน ตักหุงข้าวพร้อมเนาะ เพิ่นอยากกินข้าวหุง ก็เลยหุงข้าว แล้วก็ทอดไข่ ทางแม่ก็สิกินนึ่งผักนี่แหละพี่น้อง กับแม่น้องเตอร์สิต้มไข่เนาะ ต้มไข่จ้ำแจ่วอยู่ กำลังสิเดือด เดี๋ยวรอถ้าต้มไข่แล้วกะแม่น้องเตอร์ก็สิทอดอีกเนาะ ทอดให้ลูก เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มไข่ทอดไข่แล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกันเลยบัดนี้ เดี๋ยวเข้าไปก่อน ลูกเต้ากะเตรียมตัวถ่าอยู่จ้ะ กินข้าวได้จนค่ำ แล้วละบ่ แล้วละบ่ นี่มาได้
ว้าว ต้มไข่หลาย
นี่
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มากินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกันเด้อมื้อนี้เนาะ
แต่ที่ได้แล้ว ฮ่า เรียบร้อยแล้ว
มีทอดไข่ มีต้มไข่ มีอันนึ่งผัก หน่อไม้ต้มเนาะ อ้าย ตาจะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วอันนี้พุ่นน่ะ อยากมัวเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันกะค่ำเลยเนาะ 6 โมงนะ มาหม้อหุงข้าวแล้วลูก
น่ากิน
เอาหม้อหุงข้าวมาเอ้ยเตี้ย เอ้ยซิมี่ก็ยังบ่เมือพุ่นน่ะ ถ้ากินข้าวกับน้องอยู่
เตรียมตัวด้วย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้ เอามาได้ไหมลูก อาบน้ำ พากันอาบน้ำเรียบร้อยเลย เอาหม้อหุงข้าวมาลูก เอาติ๊บข้าวมา มืดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อยากหุงปานใดเนาะ มา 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 ไป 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 น้ำชน ตักข้าวก่อน ข้าวหุง โดย เอ้ยซิมี่กินข้าวก่อนจะเมือให้เนาะ โดย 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 ไปตักข้าวให้เอ้ยก่อนลูก อ่ะ มันเบิดจะเอาอีกเนาะ มาลูก แม่ตักให้ ฮ้อน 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 เบิดจะเอาอีกด้วย อ้าว ใส่น้ำช็อตเอาเด้อ
ก็เอาให้กันนะ ใส่ก่อนนะ
เอาก่อนลูก เอาก่อน เอาบ่วงก่อน ใช้บ่วงนะ บ่ได้เอาบ่วงมาใช่ไหม
บ่ได้ เอาไปมา เอาไว้
ยังเจียว
ตักไข่กัน
อ่ะ ตักเอามา แม่ตักให้มา
แม่บ้าบ้าต้น
โดย โดย เบิ่ง ตักไข่ให้ลูกก่อน
ต่อไป
มาพี่น้องกินข้าวเด้อเนาะ อ่ะ
อีกก่อนจะเอาอีก
ว่าซะ แม่น้องเตอร์ก็สิจบคลิปแล้ว เพราะว่ามันมืดเนาะ มันบ่เห็นหุ่งน่ะ ใต้ไฟก็บ่หุ่งปานใด ให้ลูกให้เต้ากินข้าวก่อน สนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิสับสนวุ่นวายเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องเตอร์เด้อเนาะ แล้วก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจแม่น้องคอปเตอร์ตลอดมาเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ลาลงแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะ กินข้าวกินน้ำยามแลงพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ลาลงแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เอ้ย ป้าลุงกินข้าวด้วยจ้ะ
ป้าลุงมากินข้าวแล้วป้าลุง สบายดี
โดย ไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โดย มันมืดเนาะ มันบ่เห็นหุ่ง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หันไอ้ตาใส่น้ำซอสเด้อนี่